มือถือแท้แลตรงนี้ ในกรณีที่เพื่อนๆซื้อมือถือแล้วไม่ได้ผ่านศูนย์ของมือถือยี่ห้อนั้นๆ เพื่อนๆสามารถที่จะเช็คได้ โดยการใส่อีมี่เข้าไปในเว็บเว็บหนึ่งเพื่อจะเช็คมือถือของเพื่อนๆว่าเป็นได้ประกันกับซึ่งจะเป็นมือถือแท้ ไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ วิธีแรกให้เพื่อนๆตรวจรอบกล่องมือถือของเพื่อนที่ได้รับมาว่ามีรอยฉีกขาดไหมมีรอยชำรุดไหมมีรอยปะติดใหม่หรือเปล่า หรือเกาะซีลดีหรือไม่อะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยปกติ ก็เราจะไปดูตัวต่อไป ให้เพื่อนไปที่ตัวการโทรให้เพื่อนกดดอกจันสี่เหลี่ยม 06 และตามด้วยสี่เหลี่ยม มันก็จะปรากฏอีมี่ของเพื่อนๆขึ้นมาแล้ว ซึ่งสามารถที่จะเช็คเอาหมายเลขอีมี่ตัวนี้ไปเช็คประกัน ให้เพื่อนไปลิงก์ที่ผมได้แชร์ไว้ จากนั้นให้เพื่อนเลือกมือถือที่เพื่อนๆต้องการจะเช็คว่าเป็นเครื่องใหม่ไหม โดยที่นี้ผมเช็คตัวของ vivo ตรงมุมซ้ายด้านบน แล้วเราไปที่ตัว i มันก็จะมีข้อมูลอีมี่ของเครื่องและวันที่ลงทะเบียน ให้เพื่อนเช็คดูตรงอีมี่ว่าตรงกับอีมี่เครื่องของเพื่อนๆไหม ก็แสดงว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องแท้